อย่างปัญหาการก่อสร้างเนี่ยส่งผลกระทบ
ปัญหาค่ะ เพราะว่าการเดินทางอ่ะมันลำบาก เพราะว่า
อืม
ตอนแรกที่จะขายของเนี้ยคนเขาจะมาลงตรงนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้รถมันจะเป็นวันเวย์ละเพราะปัญหาการก่อสร้างอะค่ะ
ค่ะ อืม อืม อืม
ก็จะเป็นวันเวย์ก็จะไปจอดตรงนู้นที่เดียวลูกค้าที่เคยมาที่เคยซื้อเขาก็จะไม่มาเพราะว่าตรงนู้นมันจะขึ้นถนนใช่ไหมคะแล้วก็จะกลับบ้านกลับบ้าน
อืม ก็จะหายไป
คนจอดหรือเปล่าเพราะว่ามันขี่ได้เลนเดียวไงแต่อันเนี้ยแต่มาอย่างเงี้ยไม่ได้ ปกติมันสองเลน
เพราะว่าอย่างนี้แบบน้ำมันท่วมไหมอะตอนรับที่ทิ้งขยะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มีนะ
มีแค่มันติด
พวกนี้ไม่เป็นพวกสูอะไรเงี้ย
ค่ะ มอเตอร์ไซค์ไม่ติดอย่างเงี้ยค่ะ
ซอยซอยเล็กพวกมอเตอร์ไซค์เลย
ตั้งแต่ก่อสร้างนี่เจอปัญหาอะไรบ้าง
ถ้าอยู่ข้างนอกไม่เจอแต่ถ้าคนข้างนอกอ่ะเขาคุยกันรถติดอะวันเว
อื ม
วันเวเดินลำบากข้ามถนนลำบาก
อืม แล้วไอโครงการก่อสร้างนี่มันจะมีแบบอายุกี่ปีอะ
ก็ แล้วก็อีกไม่กี่เดือนก็คงจะรื้อมั้งคะแล้วเห็นเขาว่า
อ๋อ
หกศูนย์ก็จะเสร็จ
อ๋อเสร็จนี่คือรื้อเสร็จหรือว่าทำ
แต่จริงไม่จริงไม่ เยอะ เอรถไฟอาจจะเสร็จเมื่อประมาณหกศูนย์
อืม อืม
เห็นเขาบอกนะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้จะได้ดังดังใจเปล่า
อืม ตั้งแต่อยู่มานี่เจอปัญหาอะไรบ้าง ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน
ก็ปกติก็เดินทางไม่สะดวกอะค่ะแต่คือพอมีก่อสร้างอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ก็แบบฝุ่นก็เยอะ
รถติด
คือรถติดก็ทำทางให้มันเป็นวันเวย์อย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เดินทางไม่สะดวก
อืม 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 แล้วนอกจากนั้นมีปัญหาอื่นไหม
แบบนี้
ขยะน้ำเน่า
ขยะ อ๋อขยะ
น้ำเน่าอืม
ขยะน้ำเน่าก็แบบรถติดมากแบบนักเรียนก็แบบว่าจะเกิดอันตราย
อ๋อ โอเค
เวลาฝนตกถนนก็จะลื่นฝุ่นก็จะเยอะ
โอเค
จะว่าไงดีอ่ะ
เจอปัญหาอะไรมั่งเหรอ
คือแบบเรื่องขยะเรื่องน้ำเสียเงี้ยครับ
การก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยมลพิษทางเสียงจาก
มันมันใช่ใช่ ใช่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 
สนามบินอะไรประมาณเนี้ย
สนามบินน่ะเก่าแก่มาแล้วมันไม่มีปัญหาหรอกลูกแต่
เออแต่บินเก่าแก่มา
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยลุงเป็นเด็กก็นอนหลังคากระพือเลยแต่เดี๋ยวนี้มันหายไปแล้วนะ
ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มาสร้างหมู่บ้านมันทำให้คนเดือดร้อน
อืม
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 เนี่ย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 
ตั้งแต่ก่อสร้างใช่ไหมคะ
เออ เนี่ยเมื่อก่อนป้าขายของเมื่อก่อนไม่มีฝุ่นเดี๋ยวนี้ต้อง ขายลำบาก
ครับ
ตั้งแต่มาเนี่ยเขาไม่เคยมามามองพวกป้านะ เราก็พูดได้เลยกลางคืนน่ะเขาไม่ได้นอนเลยน่ะไปถามชาวบ้านเขาได้นอนกันที่ไหนเขาเดือดร้อนกันทั้งนั้นน่ะ แล้วพอไปแจ้งเขตก็เท่านั้นน่ะ เขาก็ไม่มาดูให้อ่ะ เนี่ยอ่ะอย่างวันนี้ไม่เข้าแล้ว เดี๋ยวพอดึกๆเข้ายันตีสี่ แต่ลูกหลานญาติกันฝั่งนู้นอ่ะบอกดูดิมาบอกมันก็เท่านั้น ขนาดก็ถ่ายรูปไปให้เขตดู มาก็ไม่